สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จัก Exagrind นะครับ เครื่องบดกาแฟพกพาจากค่าย Wacaco Exagrind เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่ามันสามารถบดได้ตั้งแต่เอสเปรสโซ่จนถึง Pour over เลยทีเดียว มันเป็นขนาดกระทัดรัดนะครับ พกพาสะดวกนะครับ ก็โอเค ถ้าเกิดเรามาพูดกันถึงเรื่องดีไซน์ของตัว Exagrind แล้วกัน ว่ามันพิเศษยังไงถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้ว Exagrind นะครับ ตัวความพิเศษมากๆเนี่ยจะอยู่ที่ตัวฝาปิด หรือว่าเป็นตัว handle ในเวลาเดียวกัน ฝาปิดของมันเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่จับ handle นะครับ ซึ่งส่วนนี้ดีไซน์มาเพื่อให้จับถนัดมือแล้วก็มีแรงส่งในเวลาตอนที่บดกาแฟ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นฝั่งใสนะครับที่ไว้สำหรับปิดเป็นฝาปิด เพื่อป้องกันกาแฟกระเด้งออกมาจากตัว body ของมันนะครับ แล้วมี detail เล็กๆ น้อยๆนะครับอยู่ตรงนี้ที่เป็นยางนะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้ตัว body เนี่ยเป็นรอยเวลาที่เราเก็บมัน พอเราพูดถึงตัว handle ไปเรียบร้อยนะครับ ก็คือตัว body ตัวนี้ได้พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้มันมีตัวยางนะครับซิลิโคนตัวนี้ ที่จับได้ง่ายมากขึ้นเพราะหลาย ๆ เครื่องบดเนี่ยมันจะไม่มีตัวส่วนนี้เท่าไหร่ แล้วมันจะทำให้มือเราเนี่ยหลุดออกจากตัวเครื่องบดได้แล้วนะครับตัว body ทำจากอลูมิเนียมเฟืองนะครับทำจากสแตนเลสสามารถปรับได้ถึง 60 ระดับเลยทีเดียว เวลาการปรับนะครับวิธีการปรับนี่ก็คือต้องใส่ตัว handle เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับได้นะครับ ถ้าเกิดหมุนตามนาฬิกาก็จะเล็กลง แต่สมมุติถ้าหมุนสวนทางนาฬิกาเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้น คอนเทนเนอร์นะครับ ซึ่งตัวคอนเทนเนอร์นี้ออกแบบมาน่าสนใจมากๆที่ผมชอบก็คือว่าทางด้านล่างของคอนเทนเนอร์นะครับจะมียางอยู่ ซึ่งยางตัวนี้มันจะเป็น grip เวลาเราวางอยู่ไปบนที่หินอ่อนหรือไปวางบนอะไรก็แล้วแต่ มันจะได้ไม่มีเสียงนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าบางทีเราก็ไม่อยากจะให้คอนเทนเนอร์ที่เป็นโลหะเนี่ยเป็นรอยนะครับ การยางส่วนนี้ก็จะช่วย protect ตัวโลหะตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ วิธีการใช้งานง่ายมาก ใส่กาแฟลงไปด้านบน เราสามารถใส่กาแฟได้ทั้งหมดประมาณ 20 กรัม เราจะเลือกกันดูว่าเราจะบดประมาณเท่าไหร่ดี ถ้าเรามาเปิดดูใน manual นะครับ ใน manual จะบอกอยู่ว่าเราควรจะบดอยู่ที่เท่าไหร่เอสเปรสโซ่เนี่ยอยู่ที่ 13-15 คลิก ถ้าเกิดทำเป็นกาแฟดริปเนี่ยอยู่ที่ 36-38 คลิก กาแฟ 1 คลิกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 33 ไมโครกรัม เดี๋ยวเราจะลองบดเป็นเอสเปรสโซ่ดูนะครับ เราจะทำทั้งหมด 15 คลิกนะครับ 15 คลิกแล้วนะครับ ใส่คอนเทนเนอร์ล่างเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนได้เลย โอเค แค่นี้ก็บดเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราใช้เวลาบดอยู่ที่ 1 นาทีประมาณ สรุปแล้วถ้าเกิดใครที่มองหา เครื่องบดมาบดได้ถึงเอสเปรสโซ่ถึง pour over เลย ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะสมนะครับ แล้วก็ใครที่มองหา hand grinder ที่พกพาไปไหนที่ไหนสะดวกนะครับสรุปวันนี้ก็จบรีวิวของตัว Exagrind นะครับ ใครที่มีคำถามหรือมีคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ถ้าเกิดใครที่สนใจที่อยากจะสั่งซื้อตัว Exagrind จากค่าย Wacaco นะครับผมไงขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้